CookieLand Shop รับเติมเกม eFootball และเกมอื่นๆอีกมากมาย ถูกกว่าเติมเอง เติมไวสายฟ้าแลบต้องที่ CookieLand Shop ให้บริการ เก้าโมงเช้าถึงตีหนึ่ง สนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปครับ
ไปครับ ตอนนี้ล็อกอินเข้ามาได้แล้วนะ ล็อกอินเข้ามาได้แล้วครับอ่า เนย์มาร์แจกฟรีครับ บราซิล มาดูของรางวัลวันนี้กันว่ามีอะไรบ้าง โอ้โห ทุกคนถ้ามีเสียงอะไรเสียงดังอะไรออกไปก็ต้องขออภัยนะครับ เพราะว่าผมอยู่ใกล้ๆกับถนนเนาะ โอเค ไปดูครับว่าแพ็คนี้แพ็ควันนี้มีอะไรบ้างนะ ดูกันก่อน เอาแพ็คแรกมาดูกันเลยครับ epic Brazilian มีใครบ้าง ไปดูกันก่อน เนย์มาร์ตันเท่าไหร่ ทุกคนพอรู้ไหม <laughs> ตอนที่ผมเปิดคลิป ตอนที่ผมอัดคลิปอยู่นี้ คือเกมกำลังเปิดครับ ยังไม่มีว่ายังไม่รู้ยังไม่รู้ข้อมูลว่าเนย์มาร์ตันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็โรมาริโอ แล้วก็เดนิลสันครับ เด นิลสันใช่ไหม เดี๋ยวขอดูหน่อย เออใช่ เดนิสัน เดนิลสัน แล้วจะมีการ์ดไฮไลท์ของ น่าจะเป็นของบราซิเลียนทั้งหมดแล้วครับ แต่เป็นของสโมสรนะทุกคน มาในนามสโมสรแต่เป็นนักเตะบราซิเลียน คิดว่านะ ไปดูกันก่อน นี่ นี่ เตเต้ ร่างนี้อายุ ยี่สิบสาม ปีครับ เป็น winger นะ อ่า winger ครับ มี double touch มีฟิปแฟบ ปีกจอมพลิ้ว ปีกขวา ปีกขวาถนัดซ้ายหรือเปล่า โอ้ ปีกขวาถนัดซ้ายครับ ยังไม่รู้ว่าตันเท่าไหร่นะ ณ ตอนที่ผมทำคลิปก็ยังไม่มีข้อมูลครับ โอเค ตัวที่สองก็เป็น เดนิโล ดานิโล <laughs> ดานิโล ขออภัย ดานิโลครับ ตัวนี้ก็ ถนัดเท้าซ้ายเหมือนกัน Orchestrator ครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์หรือเปล่า ถึงจะเป็นนักเตะบราซิลแต่ก็ร่างนี้สังกัดกับสโมสรนะ สามารถเอาไปเล่นกิจกรรมของเกี่ยวกับสโมสรของลีกต่างๆได้นะครับ โอเค ดาบิด เนเลสครับ เบนฟิก้านะ ตัวนี้ก็จะเป็นบราซิลทั้งหมดนะครับ เป็นปีกครับ แต่เล่นได้หลายตำแหน่งนะ ตัวนี้ก็การไฮไลท์ยังไม่รู้ว่าตันเท่าไหร่ทุกคน ย้ำอีกที ปีก ปีกตัวนี้ปีกขวาถนัดซ้ายเหมือนกันนะครับ แล้วตัวนี้ของวิลล่า ดักลาส ลุย box to box ครับ นะครับ ตัวต่อไป ตัวนี้ผมไม่รู้จักว่ะ เมซุส คุนย่า ผมไม่รู้จัก ของสโต๊กแล้วบอก Deep Lying Forward ครับ อ่ะตันเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน เออ ตัวนี้ ดิโก้ซิวาครับ ของเชลซี อายุ สามสิบเก้า แล้ว โอ้ ตัวนี้ค่าพลังน่าจะ drop ลงนะ เพราะว่า เมื่อก่อนเคยตันอยู่ที่ เก้าสิบเก้า ใช่ไหม ไม่แน่ใจอะตันเท่าไหร่ ใครที่มาดูคลิปย้อนหลังก็ <laughs> ไม่ต้องสงสัยนะ เพราะว่าเกมเปิดปุ๊บผมเปิดเลยครับ เปิดเข้ามาดูเลยครับ ก็อลิสันเบเกอร์ครับ ออยากรู้เหมือนกันว่าอลิสันร่างนี้จะตันอยู่ที่เท่าไหร่นะ โอ้ น่าลุ้นเหมือนกันครับ มา มาดูตัวต่อไป เอเดมิลิเตา ตัวนี้น่าสนใจครับ เก้าสิบเก้า น่าจะสวยเนาะ มา มาดู epic ครับ Brazilian เดนิลสัน อายุ ยี่สิบ ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ปีกซ้าย ปีกต่ำ เดี๋ยวดูก่อนว่ามาในปีไหน ปี เก้าสิบเจ็ด ครับ มาในทีมชาติบราซิล ปี เก้าสิบเจ็ด เป็น hole player ทุกคน โอ้โห สวยอยู่นะ hole player เล่นปีกบนได้ครับ ค่าพลังไม่ตกนะ hole player แต่ hole player แสดงผลตำแหน่ง ปีกล่างเท่านั้นนะ แอล เอ็ม เอฟ เท่านั้นครับ ถ้าจับเล่น แอล ดับเบิลยู เอฟ ก็จะน่าจะเป็น off style นะครับ โอ้ ค่าพลังการเลี้ยงบอลน่าจะสวยนะ เดี๋ยวดูก่อน การใช้เท้า การใช้เท้าก็ใช้ได้นะ ดู booster หน่อยครับ booster ที่เลี้ยงบอลครับ booster ที่เลี้ยงบอล speed เดี๋ยวนะ speed speed ต้น balance แล้วก็ stamina ครับ มาไม่ใช่เลี้ยงบอล dribbling ไม่มี บวกสองที่ speed ครับ speed ต้น balance และ stamina นะครับเดนิลสัน แล้วไปดู โอ้ skill ครับ scissor feint double touch flip flap chop turn โอ้ cut behind turn Scott move sole control โอ้ skill เลี้ยงบอลหก skill นี่หก skill เลี้ยงบอลครับ เสียดายไม่มี Marseille turn หก skill เลี้ยงบอลครับ แล้วก็ skill จ่ายไซก้อย จ่ายแบบไม่มอง no look pass ไม่มองทิศทาง gamesmanship ไม่มี ไม่มี skill จ่ายบอลไม่สวยว่ะ มี skill เลี้ยงบอลใช้ได้แต่ skill จ่ายบอลไม่สวยนะ ใส่ pinpoint ครับทุกคน ใส่ pinpoint crossing ใส่ through passing ใส่ one touch pass เออประมาณนี้แนะนำ ประมาณนี้ใส่ low loft pass ก็ได้นะครับ ใส่เข้าไป skill จ่ายบอลไม่มี แล้วก็ fighting spirit หรือไม่มี skill ยิงเลยทุกคน เออ ใส่ skill ยิงเข้าไปด้วยนะ long range curler อะไรพวกเนี้ย ปั่นโค้งอะไรพวกเนี้ย นะครับ skill ยิงไกลเนี้ย อุ้ย เดี๋ยวนะ ยังยังยังไปนี่ก่อน ไปนี่ก่อน โรมาริโอครับ โรมาริโอ โอ้ ร่างนี้ไปดูอายุ ยี่สิบแปด ปีสูง ร้อยเก้า ไม่ใช่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร ร่างนี้มาใน สีเสื้อของบราซิเลียนปี เก้าสี่ ครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ นะ โอ้ Fox in the Box เอา Fox in the Box เหรอ ปกติแล้วเขาสไตล์อะไรอ่ะ ปกติแล้วเขาเล่น play style goal poacher ใช่ไหม น่าจะเป็นสไตล์ใหม่ครับ Fox in the Box เพราะว่าปกติ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยครับ นี่มา Fox in the Box ปกติแล้วจะเป็น Goal Poacher หรือเปล่า หรือไม่ก็ Deep Lying Forward ถ้าจำผิดก็ต้องขออภัยนะ ไปดูการใช้เท้ากันหน่อยครับ นี่ โรมาริโอร่างนี้ถนัดเท้าขวา อายุ ยี่สิบแปด ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตร การใช้เท้าซ้ายก็ ใช้บ้างเป็นบางครั้ง แต่ถ้าใช้แล้วคุณภาพดีอยู่นะ สามเต็มสี่ครับ ฟอร์มก็เล่นคงเส้นคงวาดีครับ ค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะ ใช้ได้ครับ ไปดู booster ครับ booster อ่านี่ booster ใหม่เหรอ อ๋อบทสองที่เกมรุกครับ ball control finishing แล้วก็ speed ต้น โอ้สวยอยู่ สวยอยู่ สวยอยู่ booster ใช้ได้ครับ ดู skill ครับ skill น่าจะมีทั้งหมด สิบ skill เต็ม max ครับ double touch flip flap sole control เอ้ยไม่ใช่ซัมโบโร อ๋อสาม skill เลี้ยงบอลครับ ไม่มี Marseille turn นะ skill ลูกโหม่งครับ heading น่าจะเห็นไฮไลท์เมื่อกี้ทำประตูจากการโหม่งบอลนะ <laughs> heading ครับ chip shot control ยิงลูกชิปครับ long range shooting ยิงไกลครับ acrobatic finishing ยิงลูกท่ายากครับ first time shot ยิงจังหวะเดียว outside curler skill ปั่นก้อย และ gamesmanship skill เรียกฟาวครับ อืม ใส่ มี flip flap ใส่ sole control เข้าไปทุกคน skill เลี้ยงบอลครับ ใส่ skill turn เข้าไปก็ได้ ตัวนี้ ใส่ skill ยิง ตัวนี้มี long range shooting แล้ว skill ยิงปั่นโค้งอะไรพวกนี้ยิงลูกท่ายากมีแล้วเนาะ อืม ใส่ skill เจ้าเวหาเข้าไปครับ เพราะว่าเขาเป็นคนตัวเล็กแล้วก็มี skill heading อยู่แล้วลูกโหม่งอยู่แล้วเนาะ ไม่มี skill เจ้าเวหานะ อืม ประมาณนี้แล้วก็นอกนั้นก็เป็นใส่ skill ยิงเข้าไปแล้วกัน นะครับ มา มาดูนี่มาครับพระเอกของงาน โอ้โห โอ้ ร่างนี้อายุ ยี่สิบสี่ ปีครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตร มาในตำแหน่งปีกขวาทุกคน ว้าว ปีกขวา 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 บราซิเลียน มาในทีมชาติ ตอนปี หนึ่งหก โอ้โห ปี หนึ่งหก อายุ ยี่สิบสี่ โคตรพลิ้วอะทุกคน โอ้ ไม่ใช่ winger มาใน playstyle creative playmaker ครับทุกคน โอ้ นึกว่า winger creative playmaker นะโอ้ เอ ไอ ก็สวยอยู่นะ สามอย่าง สี่ อย่างครับ เอ ไอ Trickster ครับ เป็นนักเตะที่ เลี้ยงบอลทะลุทะลวงผ่านกองหลังคู่แข่งได้ดีครับ โอ้โห ดู นี่ขนาดเวลหนึ่ง ดู ดูเลี้ยงบอล โอ้โห โคตรโหด จ่ายบอลได้ด้วยอะจ่ายบอลไกล จ่ายบอลสั้นก็ก็ใช้ได้นะ โอ้ finishing ก็คมด้วยทุกคน โอ้โห ปั่นโค้ง เนมานี่ขึ้นชื่อเรื่องปั่นโค้งอยู่แล้วเนาะ โอ้โห เวลหนึ่งเวลหนึ่งสุดๆ ตันอยู่ที่ร้อยสองร้อยสามนู่นแหละ อันนี้ยังไม่ได้ไม่มีข้อมูลนะทุกคน speeding โอ้โห speed ก็ได้ครับ speed ต้นความเร็วได้หมดเลยครับ balance ก็ดี stamina เดี๋ยวดูก่อนน่าจะ แปดสิบ up นะ stamina น่าจะ แปดสิบ up ถ้าต่ำกว่า แปดสิบ นี่ถือว่าน้อยเนาะ โอ้ เล่นได้ สอง เท้าครับ แน่นอนครับเนมาเล่นได้ สอง เท้า การใช้เท้าก็ใช้บ่อยอยู่นะ แต่ไม่ได้ใช้เป็นประจำครับ ใช้บ่อยอยู่ เอ่อเล่นได้ สอง เท้า แล้วฟอร์มการเล่นโครงเส้นโครงวาดีค่าความฟิตก็อยู่ในเกณฑ์กลางๆ สองเต็ม สี่ ครับ ดู booster กันหน่อย booster ที่การเลี้ยงบอลครับ tight possession speed balance โอ้ สวยอยู่ สวยอยู่ booster สี่ อย่างครับ เลี้ยงบอล tight possession การครองบอล แล้วก็ speed balance ครับ อืม สวยอยู่ ดู skill ครับ double touch flip flap Marseille turn สวยมาก Sambolo cut behind turn sole control โอ้โห skill เลี้ยงบอลหก skill ครับ แหม skill ปั่นโค้ง ยิงลูกอ่ายิงจังหวะเดียว gamesmanship แล้วก็กัปตันครับอ๋อมี skill กัปตันด้วย ถ้าจะให้ใส่เพิ่มเนมานะ ใส่ skill ยิงเข้าไปครับ เพราะว่าตอนนี้เขามีอยู่ สอง skill เนาะ skill ยิง สอง skill ก็มี long range curler กับยิงจังหวะเดียวเท่านั้น ใส่เข้าไปให้หมดเลยครับ skill ยิงมีอะไรบ้าง ใส่ Fighting Spirit ยิงลูกท่ายาก Rising Shot แล้วก็ยิงเหิน ยิงมุด Dipping Shot Knuckle Shot ใส่ไปให้หมดครับ <laughs> แล้วก็ skill ยิงไกลนะ อย่าลืมใส่ไปเลยครับ เป็นปีกมีโอกาสได้ใช้อยู่แล้วนะครับ ใส่ skill ยิงเข้าไป อย่าลืม Fighting Spirit อ่าประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวไปเปิดอีกทีหนึ่งตอนนี้มาแนะนำแพ็กกันก่อนนะ <laughs> โอเค มา มาที่ Manager ครับ แพ็กซิโก้ปี สองพันหก ราคาทุกคน ห้าร้อย ทองผมว่าไม่แพงนะ ห้าร้อย ทอง ผมว่าโอเคครับ โอ้ย เดี๋ยวยังไม่ซื้อยังไม่ซื้อ อ่ะ ดูนี่ Position Game ครับ มาใน Play Style Position Game ร่างนี้ตอนนั้นคุมทีมชาติญี่ปุ่นเนาะ แล้วอายุตอนนั้น ห้าสิบสาม ปีนะ Position Game ที่ แปดสิบสาม ครับ แล้วเล่นเอาไว้ได้อยู่ อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะ แต่ค่าพลังของทีมเกาหลีน่าจะตกครับ อืม ประมาณนั้น เวลาจับลงทีมอะ boost level ของนักเตะอืม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ที่กองกลางนะ กองกลาง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ประมาณนี้ บวกหนึ่งที่ dribbling ครับ อ่ะ โอเค ประมาณนี้แหละ ไป ไปแพ็คต่อไปครับ ถึงวันที่ หก มิถุนายนครับ แพ็คนี้ อืม มีนี่ใหม่ อ่า อันนี้ไม่ อันนี้ไม่ใหม่เนาะ ใหม่หรือเปล่าทุกคน ผมไม่แน่ใจตอนนั้นผมไม่ได้ดูครับ อ๋อ นี่มาใหม่เหมือนกันแหละ เดี๋ยวนะ ขอดูหน่อย อืม มาใหม่เหมือนกัน ห้าร้อย ใช่ไหม ใหม่หรือเก่าวะ ผมไม่แน่ใจ น่าจะใหม่เนาะ ห้าร้อยทอง โอเค ไปดูแพ็คต่อไปครับ ไปดูแพ็คอื่นกัน มีอีกไหม แพ็ค อย่าลืมเข้าไปดู Normative Contact นะทุกคน อ๋อ นี่นี่นี่แพ็คนี้ Worldwide Club ครับ Player of the Week อืม ไปดูข้างในก่อน Player of the Week มากันอยู่ แปด ตัวนะ ตัวแรกครับ อัลฟอนโซ เดวี นี่ ลงทีมน่าจะตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ครับ ถ้า boost โค้ชด้วย ตัวนี้น่าเก็บมากครับ โทนี่โครส เพราะว่าอายุ สามสิบสาม แล้วผมว่าคงอยู่กับมาดริดอีกไม่นานนะครับ สาวกชุดขาวก็ควรเก็บอย่างยิ่งครับ ตัวนี้ผมก็อยากได้อยู่นะ booster ตัวนี้ เก้าสิบห้า เนาะ ลงทีมน่าจะ boost สี่ boost สาม สี่ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปด ไม่ต่ำกว่า เก้าสิบแปด แหละผมว่า เนาะ นี่ ตรงนี้ก็ ห้า แล้วไง บวก สาม ก็จะเป็น เก้าสิบแปด ดีไม่ดีก็ เก้าสิบเก้า แต่ถ้า boost โค้ชนะ อืม โทนี่โครสถนัดสองเท้านะทุกคน อ๋อ ร่างนี้ถนัดใช้ได้อยู่สองเท้า ไม่เท่าไหร่ ผมน่าจะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ ตัวนี้ โอ้ booster บวกสามครับทุกคน ส่งสั้น ส่งยาว ลูกปั่นโค้ง แล้วก็ kicking power ครับ โอ้โห สวยอยู่นะ สวยอยู่ครับ Long range curler rising shot long range shooting first time shot one touch pass skill ยิงก็สวยอยู่ White pass pinpoint crossing low loft pass interception แหม สวยมาก สวยมาก โทนี่โครส ร่างนี้ในสไตล์ Orchestrator ครับ ไปดู booster อีกสองตัวเนาะ ตัวอื่นยังไม่ดูนะครับ ของไอ้เบียริวเนาะ ใช่ไหม ถนัดเท้าซ้ายครับ โอ้ ตัวใหญ่แล้วก็ตัวนี้น้องๆฮาแลนด์ครับ น้องๆฮาแลนด์เลยคืออยู่นอร์เวย์เหมือนกันนะ โอเวอร์เชอร์ สวยมาก ตัวนี้ผมได้เปิดเป็นการ์ดไฮไลท์ได้แพ็กก่อนเนาะ โอ้โห very high นะทุกคน very high ครับ แล้ว booster ที่ jumping ความแข็งแกร่ง แล้วก็ balance stamina ครับ ใช้ได้ skill ครับ ลูกโหม่ง ปั่นโค้ง ยิงลูกชิป ยิงเหินเหิน ยิงไกล โอ้โห ยิงลูกท่ายาก ยิงจังหวะเดียว โอ้โห skill ยิงมาเพียบครับ through passing skill ใจ ทะลุช่องได้ด้วยอะ แล้วก็อะไรเนี่ย outside curler skill เจ้าไปหาด้วย โอ้โห สวยอยู่ครับ ตัวอื่นเหรอ อืม ตัวอื่นไม่ดูนะ ไม่ดูนะ ไปดู ปาวามาในร่างของอินเตอร์ เออ ปาวาเป็นในร่างของอินเตอร์แล้วตรงนี้ยืนเซนเตอร์แบ็กนะทุกคน ปาวาเล่นได้ แบ็กขวาก็ได้ เซนเตอร์แบ็กก็ได้ extra front man ครับร่างนี้ ไปดู booster ก่อน ขอดู booster booster ที่ เกมรับครับ Defensive Awareness Tackling แย่งบอล Acceleration อ่า speed ต้น แล้วก็ Jumping ครับ กระโดด ใช้ได้ โอ้ ตัวอื่นก็ มาหลายตัวอยู่นะ เดี๋ยวนะทุกคน ไปดูแพ็คอื่นกันก่อน อืม อันนี้ ผมยังไม่ได้รับ แพ็คอื่น อ๋อ นี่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 ที่น่าสนใจตัวนี้ นี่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 ทุกคน โอ้ Golden Boy มาแล้ว ไปดูหน่อยว่า มากันกี่ตัวแล้วมีอะไรบ้าง ใช้ No Mounting Contact ในการแลกครับ Golden Boy No Mounting Contact ในการแลกนะ โอเค แพ็คนี้จะอยู่กับเราไปจนถึง อ้าว เดี๋ยวนะ อยู่กับเราไปจนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมนะครับ ประมาณนี้ แพ็คนี้นะ แล้วที่เหลือก็จะเป็น ลีกตุรกีครับ ลีกตุรกีก็มาให้เราแลกเหมือนกันใช้ Normative Contact ในการแลกนะ ก็ โอ้ ห้าดาว สี่ดาว สามดาวมีหมดครับ อืม เข้าไปดูแล้วกัน แพ็คตุรกีก็จะอยู่กับเราไปจนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมครับ ประมาณนี้ พระเอกของงานก็คือแพ็คนี้แหละครับ ที่เราจะเปิดเดี๋ยวผมมาเปิดแพ็คหน้าแล้วกันนะครับ โอเค แพ็คนี้ยาวเกินไปละ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิป ถ้าขาดตกบกพร่องอะไรก็ขออภัยด้วยครับ อ๋อ อีกอย่าง นี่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 ลืมลืมลืม <laughs> Normative Contact ทุกคน Normative Contact ครับ อ่า เข้าไปดูก่อน นี่ ปลดล็อกห้าร้อยทองนะ ห้าร้อยทองกับ หนึ่งพัน ทองครับ ตัวที่มาให้เราปลดล็อกก็คือ ขอดูหน่อย เบนฟิก้า ตัวนี้อายุ สิบเก้า ปีเองทุกคน โอ้โห สิบเก้า ปี เป็น orchestrator ครับ อืม อายุ สิบเก้า เอง ถนัดเท้าขวานะ อยู่กองกลาง เล่นกองกลาง ซี เอฟ ซี เอ็ม เอฟ และ ดี เอ็ม เอฟ ครับ อืม ตัวนี้ โอ้โห ไปดูอีกตัว ขอไปดูอีกตัว ตัวนี้ ฟานเดอร์เฟน เป็นเซนเตอร์แบ็กถนัดเท้าซ้ายนะ โอ้ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ทุกคน ตัวนี้น่าลองนะ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ไปดูเกมรับหน่อย speed โอ้โห เร็วอะทุกคน ดูเวลหนึ่ง เวลหนึ่ง แปดสิบหก โอ้โห โอ้โห เวลหนึ่ง แปดสิบหก เป็นเซนเตอร์แบ็กที่มีความเร็วครับ สเปอร์ชอบแนวนี้เซนเตอร์แบ็กที่มีความเร็ว เกมรับก็ใช้ได้นะ skill ก็บวกเพิ่มได้นะ เออ โอเคอยู่ครับ โอเคทุกคน ประมาณนี้ครับ เอ่อ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวดู match pass อยู่กับเราไปจนถึงวันที่ อยู่กับเราไปจนถึงวันที่เท่าไหร่ อ่า นี่ทุกคน ทุกแพ็ค สามสี่ แพ็คที่ผ่านมา ทั้ง No Modeling Contact แล้วก็บอล Match Pass แล้วก็แพ็คตุรกี อยู่กับเราไปจนถึงวันที่ เจ็ด มีนาคมครับทุกคน นี่ จบวันเดียวกันเลย เจ็ด มีนาคมครับ อ่า มีเวลาเดือนนิดๆ เดือนกับอีกประมาณ หกเจ็ด วันนะ ประมาณนี้ทุกคน แล้ว login แคมเปญ อืม ทริปนี้ยาวมาก login แคมเปญนะทุกคนอย่าลืม โอ้ special login ก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทองนะ เข้าเกมทุกวันครับ ถึงไม่ได้เล่นก็ได้รางวัลนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ทอง แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี อีก training program อีก หนึ่งแสนสองหมื่น training program ครับ แล้วก็เงินอีก สามหมื่น สามแสน จี พี นะทุกคน login แคมเปญก็ได้เนมาฟรีอีกหนึ่งตัวนะครับ เนมาการ์ดไฮไลท์นะ แล้วก็ชั้นดิว อ๋อ การ์ดไฮไลท์ การ์ดไฮไลท์ของบราซิลอีกสาม สุ่มการ์ดไฮไลท์นะ สามใบครับ แล้ว อะไรอีก แคมเปญ อ๋อ objective ทุกคน objective ด้วย อ๋อ เสื้อชุดฟอร์มเมื่อกี้ ชุดฟอร์มใหม่ครับ ห้าร้อยทอง จัดกันได้ มี objective ห้าสิบ ทองนะ หกหมื่น training program นะครับ แล้วก็อีก หกหมื่น จี พี อ่ะ แล้ววันจันทร์ก็จะมี Epic Big Time ครับทุกคน Epic Big Time ของ เอ ซี มิลานนะ เสร็จแล้วก็จะมี Epic อีกแพ็คหนึ่งก็จะเป็น Epic ทีมชาติ ตัวรับนะครับคานาวาโลแล้วก็ มาเกเรเล่ และอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคาฟูใช่ไหมเออประมาณนั้น สามตัวครับวันจันทร์ โอเคคลิปนี้มีประมาณนี้ครับถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ต้องขออภัยนะครับ คลิปนี้ยาวไปหน่อยนะมีอะไรติดขัดก็ต้องขออภัยเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเรามาเปิดแพ็คบราซิลกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ FORFUN Channel ผมทำได้คุณก็ทำได้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ บาย